เนี่ย ตัวละ3 บาทเองนะครับ ครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับ วันนี้พาพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมมา ลงหมายเป็นแม่น้ำน้อยนะครับ วันนี้ เป็นหมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับสำหรับหมายนี้ ช่วงนี้ก็ปลากำลังเข้านะครับผม ตอนนี้เวลา 7 โมง 7 โมง 5 นาทีแล้วครับ ผมก็ลงเหยื่อไปแล้ว ก็ลงเป็นตะกร้อ4 คันนะครับ แล้วก็มีขนมปัง1 คันนะครับวันนี้ก็มีนักตกปลา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ผมก็มีเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ พอเย็นนี้ต้องไปทำงานนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ออกหมายนะครับผม พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปนะครับ ก็เลย ลองมาหมายดังช่วงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับผม ไปครับ นี่นะครับ สภาพหมายครับ หมายนี้ก็ เป็นหมายแม่น้ำน้อยหรือชื่อก็เป็นบ่อทรายแม่น้ำน้อยนะครับผม หรือบ่อกำนันนะครับ บ่อกำนันน้อยนะครับ ก็มีหลายชื่อ ริมนู้นก็เป็นแม่น้ำน้อย ไหลผ่านนะครับ นี่ครับ ผักมีนิดหน่อยนะครับวันนี้ จุดลงเบ็ดก็มีเยอะนะครับ แต่ผมให้ดูนะครับนี่ ข้างๆผมก็ว่างอยู่ครับวันนี้ ตรงนู้นก็มีนะครับ ข้างในนู้นก็มี น้าเขาลงอยู่นะในสุด ข้างบน จอดรถข้างบนนะครับ ทางลงก็ค่อนข้างชันนะครับผม เนี่ย รถกระบะก็ลงได้ครับ กระบะเดิมๆนะครับ แต่ผมจอดข้างบนนะครับ ผมจอดอยู่ริมนะ ก็มี น้าเขาก็จอดข้างบนเหมือนกัน เวลาขึ้นมันขึ้นยากนะครับผม มันชันแล้วก็ลื่นนะครับ แล้วก็มันพื้นไม่เรียบนะครับ แต่ถ้าขับ4ก็ลงได้เลยครับ พื้นที่จอดข้างล่างก็มีเยอะครับ นี่ด้านข้างก็มีนะ ลงอยู่เหมือนกันครับ เยอะครับวันนี้ยาวไปนู่นนะครับหมาย มีร่มให้นะครับผม นี่ครับ ก็มาเราลุ้นกันนะครับวันนี้ ว่าจะมีแต้มมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ครับสภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับผม เสียดายนะครับไม่วันนี้ไม่มีลูกกุ้งนะครับผม ถ้ามีลูกกุ้งก็ได้ลุ้นปลาม้าเลยครับเพราะปลาม้ากำลังเข้านะครับผม ครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม มาเราลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ครับ มาแล้วครับผมประมาณตัวเลขเรา ปากกำมังนะครับ ครับตอนนี้ 8:30 แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็นี่นะครับ พอดีมีน้ำมาลงเบ็ดข้างๆนะครับ แล้วก็ซื้อลูกกุ้งมา ผมก็เลยถามแกนะครับ นี่ครับได้แล้วครับลูกกุ้งวันนี้ เดี๋ยวผมจะ เอาขึ้นหมดเลยนะครับเหยื่อตะกร้อเดี๋ยวจะลง ลูกกุ้งอย่างเดียวเลยครับวันนี้ ไซส์ดีเลยนะครับ ลูกกุ้ง นี่ ตัวละ3 บาทเองนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเผื่อนาๆท่านไหนจะมา ตกแถวนี้นะครับ โทรสอบถามที่ร้านได้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ตะโกกมาแล้วครับผม ไซส์ดีเลยครับ นี่ครับผมน่าจะกินอยู่นานแล้ว สายย่อนเลยครับเมื่อกี้ ไซส์ได้เลยครับ ยอดครับผม กำมังอีกหนึ่งแต้มครับ กินตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ครับ กำมังอีกหนึ่งแต้มครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม ตอนนี้เวลา 11:25 น.นะครับผม ใช้เวลานั่งตกไปประมาณ4 ชั่วโมงกว่านะครับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ค่อนข้างเงียบครับผมปลากินห่างตัวมากนะครับ นานๆทีกันจะได้ตัวนะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็มาดูผลงานกันนะครับสำหรับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีเวลาน้อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับ นี่นะครับผม4 แต้มนะครับวันนี้ ตะโกกไซส์ดีเลยครับ ตะโกกแต้มหนึ่งนะไซส์ได้แล้วก็มัง3 แต้มครับผม ประมาณนี้ครับรอดแห้วไปครับวันนี้ ครับสำหรับหมายแม่น้ำน้อยนี่ก็เป็นหมายฟรีนะครับผมก็มาลองกันได้นะครับผม พิกัดหมายก็เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับคลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม